บี จี โกวันนี้นะครับ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับ บางกอกกล๊าส เอฟ ซี ทำศึก Friday Night กับศรีสะเกษ เอฟ ซี นะครับ ผู้มาเยือนจากที่ราบสูง วันนี้ปวีณวัฒน์บุญยงนะครับ ออกสตาร์ทเป็น สิบเอ็ด คนแรกนะครับ แทนสุภชัยคมศิลป์ที่บาดเจ็บไปนะครับ ที่เหลือก็เป็นชุดเดิมจากนัดที่แล้วนะครับ ส่วนศรีสะเกษนะครับ วรุษสับโสได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงนะครับ วันนี้ผู้ชมค่อนข้างจะหนาตาเลยทีเดียว ทางศรีสะเกษเองก็ไม่น้อยหน้านะครับ ขนกันมาเยอะพอสมควร จับตาของศรีสะเกษนะครับ อัสซัมซอลนะครับ นี่หากินในเมืองไทยมาหลายปีแล้วนะครับ คึกคักกันพอสมควรนะครับสำหรับวันนี้วันศุกร์นะครับ อากาศดีๆเลิกงานนะครับ ลมเย็นๆนะครับ เริ่มเกมเป็น The Rabbit นะครับ บางกอกกล๊าส เอฟ ซี เปิดเกมก่อน แล้วก็เข้าทำทันทีนะครับ จังหวะนี้เป็นศรีสะเกษได้ลุ้นก่อนนะครับ ปวินวัฒน์เกือบจัดงานให้นฤทธิ์ซะแล้วนะครับ โชคดีนะครับที่นฤทธิ์ก็ยังบินได้นะครับ ไปปัดได้ทัน ออกตัวมาบ้างบางกอกกล๊าส มาให้พิรพงศ์ออกไปให้แคมโปส มองแล้วตักไปข้างใน แอเรียลครับจังหวะแรกแป๊กครับ แม่ขอบคุณเพื่อนนะครับ แต่เพื่อนไม่ขอบคุณด้วยนะครับ จังหวะนี้ บี จี ยังบุกอย่างต่อเนื่องนะครับ จังหวะนี้มงคลตักไปเสาสอง โตตีครับลูกนี้กดไป แม่เป็นลูกเตะมุมนะครับ สุภวัฒน์ศรีโนไทยนะครับในด่านของศรีสะเกษ แม่ลูกนี้ สมิธหรือเปล่า ไม่ผ่านวรุษนะครับวรุษลงไปคุมเส้นนะครับ มาใหม่ครับ บี จี เคลียร์ออกยังไม่ได้ครับ มาใหม่อีกแล้วไปอีกแล้วลุยเข้าไปแอเรียลไปอีกเอ้าไปเข้าไปแอเรียลเข้าข้างตาข่ายครับ แม่ความพยายามครั้งที่สองของเขานะครับ มาจังหวะนี้ บี จี ได้ขึ้นเกม มาแล้วแอเรียลไปอีกแล้วนะครับฉกไปแล้วผ่านไปแล้วไม่ผ่านเสาครับ แม่จังหวะครั้งที่สามแล้วนะครับของแอเรียลเกรสนะครับ บางกอกกล๊าสขึ้นมาใหม่ครับจังหวะนี้ มองให้ไปตรงกลางให้ชาวัตแตะแล้วหนึ่งจังหวะชาวัตแต่งกดติดแอเรียลครับคัมโปสตาม follow มากดด้วยซ้ายไม่เหลือครับ หนึ่งศูนย์ ครับประตูแรกที่ลีโอสเตเดียมนะครับ มาจากฝีเท้าของยสมานีคัมโปสนะครับ ดาวเตะทีมชาติโบลิเวีย สะใจกันทั้งสนามนะครับ ทำมาเองด้วยชาวัตแตะหลบหนึ่งจังหวะยิงติดบล็อกแอเรียลพวกตัวเองนะครับ แต่ยังดีว่ามีคัมโปสตาม follow ไป มาดูมุมหลังประตูครับลูกนี้ แม่เด็ดขาดจริงๆ สกอร์แรกมาแล้วนะครับ ซาโบเดอะแรบบิทได้เฮฮากันแล้วนะครับสำหรับค่ำคืนวันศุกร์นี้ มาดูภาพช้าอีกครั้งหนึ่งครับจังหวะนี้ แม่เน้นจริงๆบอลฮุกเสียบเสาเลยนะครับ สุภวัฒน์นี่ได้แต่ป้องกันด้วยสายตาครับ หนึ่งศูนย์เขาให้แล้ว มาดูท่าดีใจของเจ้าตัวสกอร์นะครับ นาทีที่สามสิบเอ็ดนะครับ ศรีสะเกษพยายามตอบโต้นะครับแต่ถูกลูกสวนกลับนะครับจังหวะนี้นะครับโตติพาขึ้นมาจากกลางสนามนะครับออกไปทางขวาครับให้คัมโปสคัมโปสเล็งแล้วคราวนี้คัมโปสเปิดด้วยขวาและไม่เหลือครับโตติมาที่จุดนัดพบนะครับ สองเมตรเข้าไปแล้วนะครับในครึ่งแรก ลูกนี้มากันสองคนนะครับ ต้องไปขอบคุณคัมโปสนะครับ โตติพาขึ้นมาเองเลยออกทางขวาไม่มีใครปิดมองแล้วครับทางขวา เรียบร้อยครับ กองหลังศรีสะเกษเปิดช่องว่างห่างไปนิดนึงครับลูกนี้ไม่มีใครตามโตติเข้ามาเลย เป็นสองผู้เล่นต่างชาติที่ทำประตูในครึ่งแรกนะครับ มาดูมุมกว้างกันจังหวะนี้นะครับ ขึ้นมากันสองคนเท่านั้นเองนะครับของ บางกอกกล๊าสจังหวะนี้ ศรีสะเกษเองก็พยายามจะเปิดเกมรุกเข้าใส่นะครับแต่ก็ทำไม่ได้ ทำให้ช่องว่างในแดนหลังมีมากพอสมควรครับ เป็นช่วงทดเวลาบาดเจ็บพอดีนะครับและหมดครึ่งแรกด้วยสกอร์นี้ครับบางกอกกล๊าส เอฟ ซี ขึ้นนำศรีสะเกษ เอฟ ซี สองประตูต่อศูนย์นะฮะ ครึ่งหลังนะครับเกมยังเป็นบางกอกกล๊าสที่ขึงเกมเข้าใส่นะครับจักรพันธ์มาจังหวะนี้มาให้พีรพงศ์กดลูกนี้ก็เฉียวเสาออกไปนะครับ เริ่มสองได้เป็นระยะระยะแล้วครับบิ๊กเบนซ์ของเรา มาใหม่ครับ บางกอกกล๊าสมาถึงแอร์คัมโปสครับแต่งอย่างพูดเสายิงอย่างชนคานโอ้โห สายฟ้าสั่งนะครับ คลึงให้บอลเนียนๆอยู่ติดเท้านะครับ แล้วก็กดลูกนี้แหมบอลฮุกช้าไปนิดนึงนะครับ ชนคานหลังมานี่จักรพันธ์แทงให้แอเรียลหลุดกับหลักล้ำหน้าไปแล้วมองนะครับ เสาไกลไม่มีใครไม่มีใครส่องเองเลยเรียบร้อยครับ สามศูนย์ แม้ความพยายามครั้งที่ห้าของเจ้าตัวนะครับ ในเกมนี้ประสบความสำเร็จจนได้นะครับ เป็นประตูแรกของดาวซันโวเดอะแรบบิทลูกเมื่อฤดูกาลที่แล้วนะฮะ เริ่มมาแล้วครับ ประตูแรกของเขามาแล้วนะครับแอเรียลโดริเกวส แม่จักรพันธ์แทงลูกนี้นี่เหมือนรู้ใจกันเลย ศรีสะเกษเองพยายามดันขึ้นไปเพื่อเอาประตูคืนนะครับ แต่ แดนกลางนี่เป็นรองของบางกอกกล๊าสชัดเจนครับ ดูจังหวะนี้ครับ ศรีสะเกษคู่เซนเตอร์ฮาล์ฟนี่ประกบห่างเหลือเกินนะฮะ เช็คกับดักล้ำหน้าก็พลาดด้วย ยอดรักนั้นเมืองรักลูกนี้ห้อยอยู่คนเดียวเลยนะฮะ เลยไม่ล้ำหน้านะครับ มาครับลูกแรกของเขานะครับแอเรียลโรดริเกซนะครับ ศรีสะเกษพยายามตอบโต้ขึ้นมาจังหวะนี้นะครับ ลุยเข้าไปลูกนี้ก็นาริศเช็คลายเรียบร้อยนะครับ ไม่ได้อะไร อัสซัมซองนี่ยังแผงฤทธิ์ไม่ออกนะครับ มาถึงจังหวะนี้นะครับคัมโปสมองแอเรียลไปแล้วครับลูกนี้ ไปแล้วปีไปแล้วแต่งขวาแต่งขวาจิ้มลูกนี้ เรียบร้อยครับ สี่ศูนย์ นะครับ ประตูที่สองของแอเรียลโดริเกสนะครับ แม่ลักษณะคล้ายๆกับลูกที่สามเลยนะครับ หาช่องดีจริงๆ คัมโปสนี่กระจายโอ้ killer pass เลยครับลูกนี้ แปรอย่างเหนือนะครับลูกนี้ ไม่ทันแล้วคู่เซนเตอร์ฮาล์ฟศรีสะเกษเอาอีกแล้วนะครับ ประกบห่าง สี่ศูนย์ เข้าไปแล้วนะครับ บางกอกกล๊าส เอฟ ซี ขึ้นนำ บอลบางกอกกล๊าสครึ่งหลังนี่มาจากกลางสนามจะเป็นส่วนใหญ่นะครับ เพราะว่า คู่มิดฟิลด์ของศรีสะเกษเองเนี่ยพยายามดันขึ้นสูงนะครับ ทั้งวรุษสับโสนะครับ แล้วก็คมสันเมินดีนะครับ ทำให้ช่องว่างตรงนั้นเยอะไปนะฮะ สี่ศูนย์ เข้าไปแล้วเป็นประตูที่สองของเอเรียลโดริเกสนะครับสำหรับเกมนี้นะครับ ก็แรบบิทเกิร์ลนะครับ สร้างสีสันพอสมควร ปีนี้แจ่มจริงๆ มาใหม่ครับ เรียบร้อยครับ โอ้โห บิ๊กแบนของเราลูกนี้ ลักไก่หรือตั้งใจไม่ทราบครับ แต่เป็นประตูนะครับ ประมาณ สี่สิบ หลานะครับ ขึ้นเกมกลางสนามอีกแล้ว ไม่มีใครเข้าก็กดสิครับ ลูกนี้ติดไซด์ก้อยเรียบร้อยครับ ห้าศูนย์ แล้วนะครับ อิ่มไปเลยนะครับ วันนี้ห้าประตูของ บี จี เรานี่มีแต่เนียนๆทั้งนั้นเลยนะครับ กดขวาลูกนี้ เกือบเกือบสี่สิบหลาเลยทีเดียว แหมเจ้าตัว ดีใจแบบ ฮิปสเตอร์ครับ ปวินวัฒน์ต้องเข้าไปอุ้มแล้วครับลูกนี้เนียนจริงๆ หายเกมแล้วนะครับนาทีเจ็ดสิบสองแล้ว มาใหม่ครับลูกนี้บดตักไปแล้ว หลุดไปอีกแล้วได้ไหม ลูกนี้ ต้องปัดทิ้งนะครับ แอเรียลเกือบระเบิดแฮตทริกได้นะครับจังหวะนี้ นิดเดียวเท่านั้นเอง มาใหม่ครับมาเป็นชุดแล้วครับท้ายเกมนี้ยังไม่เพาเกมบุกเลยนะครับบางกอกกล๊าส จักรพันธ์ปวดไปลูกนี้สมิธยังไม่เป็นประตูของสมิธนะครับลูกนี้แม่ สุภวัฒน์เนี่ยก็ยังปฏิกิริยายอดเยี่ยมนะครับปัดลูกโขกของสมิธได้นะครับลูกนี้เน้นจริงๆมาใหม่ครับจักรพันธ์แทงไปแล้วสุรชาติสุรชาติจิ้มอย่างพระเอกครับสุรชาติทำไงสุรชาติแม่ จังหวะยิงนะครับกำลังขาถ้าจะไม่มีแล้วนะครับ ซูเปอร์เก่งของเราเจ้าตัวบนเสียดายนะครับแหม เข้ากรมไปช่วงหนึ่งนะครับช่วงนี้กีฬากองทัพไทย บางกอกกล๊าสขึ้นมาใหม่ ต่อกันมาที่จิตปัญญาลูกนี้ขึงอย่างฟุตซอลเลยแอเรียลว้าวครับลูกนี้อ่ะยังมียังมีโตติโตติเรียบร้อยครับหกศูนย์ ครึ่งโหลเข้าไปแล้วนะครับเป็นประตูที่สองของโตตินะครับในเกมนี้นะครับ เป็นสกอร์ที่โอ้โหมโหฬารเลยพอสมควรจิตปัญญานี่ลงไปครึ่งหลังนะครับ พาไปสุดเส้นหลังลูกนี้เจตนาก็น่าจะให้แอเรียลนะครับแต่เจ้าตัวแปรผิดเหลี่ยมไปนิดหนึ่งลูกยังดีที่มีโตติ รอซ้ำอยู่เสาสองนะครับลูกนี้ก็ยิงยากนะครับมุมค่อนข้างจะแคบพอสมควรแต่ก็ยิงไปแล้ว เป็นประตูที่สองนะครับของโตติในเกมนี้ สกอร์ตอนนี้ก็ หกศูนย์ เข้าไปแล้วนะครับ ทบต้นทบดอกเลยนะครับตอนนี้บางกอกกล๊าส นี่ทดนาทีสุดท้ายแล้วนะครับ หกศูนย์แล้วแปดสิบแปดนะฮะ ยังไม่หยุดครับ บี จี ยังไม่หยุดยังขึ้นมาใหม่ ยังมาได้อีกนะครับมาได้เรื่อยๆสุรชาติแต่งไปแล้วมองแล้วกดลูกนี้ยังปัดได้อยู่สุภวัฒน์ศรีโนไทย สุรชาตินี้ก็ลงมาในครึ่งหลังนะครับ หมดเวลาการแข่งขันนะครับ บางกอกกลาส เอฟ ซี นะครับ ชนะศรีสะเกษ เอฟ ซี หก ประตูต่อศูนย์นะครับ คว้าชัยชนะนัดแรกในฤดูกาล สองพันสิบเจ็ด ได้สำเร็จนะครับ และเป็นการคว้า สาม แต้มในถิ่นลีโอสเตเดียมด้วย ไปฟังหลังเกมกันครับว่ากุนซือทั้งสองทีมพูดยังไงกันบ้าง
Well, um, firstly, we are obviously very happy with the result.
โอเคก่อนอื่นเลยก็ค่อนข้างมีความสุขกับผลการแข่งขันนะครับ
This was definitely a result for our fans.
โอเคก็ถือขอถือว่าเป็นผลการแข่งขันสำหรับแฟนๆทุกคนเลย
We played three very, very good games.
เราเล่นสามเกมที่ดีมากนะครับ
And last week was very frustrating with a nil or draw against the superpower.
โอเคก็เกมที่แล้วอาจจะน่าอาจจะแบบทำให้ผิดหวังนะครับกับผลการแข่งขันกับซูเปอร์พาวเวอร์
So we just, we owed the fans a positive performance and a positive result. So we gave them that tonight.
โอเคเรายังติดค้างกับแฟนๆถึงสไตล์การเล่นและผลการแข่งขันที่ดีซึ่งเราคืนให้กับแฟนๆคืนนี้ครับ
We controlled the game again for long, long periods.
โอเคเราก็คุมเกมได้เป็นระยะเวลานานในเกมนะครับ
Some of our football was excellent.
โอเคในหลายๆจังหวะเนี่ยยอดเยี่ยมมาก
And so we have to thank um, all the players, all the staff.
ก็ต้องขอบคุณผู้เล่นทุกคนสตาฟทุกคนนะครับ
It's obviously been a, a difficult week,
ซึ่งถือว่าเป็นสัปดาห์ที่ยากมาก
but the players are very focused.
แต่ว่าผู้เล่นทุกคนก็ตั้งใจ
They understand what we're trying to do in terms of the way we want to play our football.
โอเคก็เข้าใจวิธีการเล่นหรือแท็กติกที่เราต้องการนะครับ
And when you believe
และเมื่อคุณเชื่อนะ
and head in the same direction,
และไปในทิศทางเดียวกัน
and everyone is in the same direction,
ทุกคนไปพร้อมกัน
then you can achieve many, many great things.
เราก็จะประสบความสำเร็จในสิ่งที่มันยิ่งใหญ่หลายๆอย่างได้
We still have a long way to go, obviously.
เรายังเจอมีทางอีกไกลนะครับที่ต้องไป
But um, I think this is a very positive um, uh, result for us
แต่ถือว่าเป็นผลการเล่นที่ดีมากๆสำหรับเรา
that we now want to continue in the next three games.
ซึ่งเราต้องรักษามันไว้แล้วก็ให้มันเป็นต่อไปในเกมต่อๆไปครับ
No, um, we again, we had a very good week at training.
โอเคก็ทั้งสัปดาห์ก็มีการซ้อมที่ดีนะฮะ
And my message to the players before the game
แล้วก็สิ่งที่พูดกับผู้เล่นก่อนเกมก็คือ
was what I just said earlier, that we owe the fans a positive result tonight.
ก็คืออย่างที่บอกไปก่อนหน้านี้ก็คือเราติดค้างผลการแข่งขันที่ดีกับแฟนๆ
And they certainly got a very good game of football with six goals.
และถือว่าวันนี้ทุกคนทำออกมาได้ดีด้วยหกประตูครับ
เกี่ยวกับเกมนี้ก็ อันหนึ่งก็ฝากขอโทษแฟนฟุตบอลศรีสะเกษ เอฟ ซี ด้วยนะที่วันนี้ เอ่อ มันค่อนข้างสกอร์ เละไปหน่อย ไม่ได้เละไปหน่อยเละเยอะเลยนะก็ ก็ช็อกกันพอสมควรนะทั้งทั้งที่เราก็ กับเกมวันนี้เราที่จริงเราเราว่าเราเตรียมตัวมาดีด้วยนะแต่กับผลออกมากับ เอ่อค่อนข้างน่าผิดหวังนะฮะ ก็กังวลไหมมันก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะสามเกมแล้วมัน น่าจะมีสักแต้มบ้างก็ชื่ออะไรอย่างเงี้ยมันซึ่งมันจะได้เป็น แรงกระตุ้น ถ้ามันมีแต้มสักหนึ่งสักอะไรเงี้ยมันก็จะเป็นขวัญกำลังใจที่ดีที่จะ กลับไปรับ สุโขทัยที่บ้านนะแต่นี่ก็ไม่มีอะไรก็ค่อนข้างค่อนข้างผิดหวังโดยส่วนตัวก็ก็ผิดหวังนะ